โลโลโลหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะหนึ่งสองสามสี่ห้าทำไมไม่ได้ยินเสียงมันมันไม่ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาหาเลยหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามสี่ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทดสอบการได้ยินเสียงอะไรเลยเออว่ะมันต้องไปศึกษาทำไมไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหนึ่งสองสามสี่เงียบมากฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ววะต้องไปตั้งค่าตรงไหนวะเนี่ยเงียบมากเลยไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงแบบปกติเลยเงียบแบบเงียบมากเงียบแบบอืมได้ยินเสียงไหมครับทำไมมันมันเงียบจังเลยเดี๋ยวต้องค่อยโลโลสุด